สวัสดีทุกคน คนถามฉันมาเยอะมากเลยนะ ว่าฉันใช้ลิปสติกของอะไรกันแน่นะ ดูปากฉันสิ ปากฉันสวยตรงไหนน่ะ บาดมากเลยนะบ้าจริงเลยนะ ฉันจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะ ว่าฉันใช้ลิปสติกอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยนะ ฉันต้องหาลิปสติกสีนีออนให้ได้ก่อนนะ ลิปสติกสีนี้เลยนะ มันคือ Stargazer นะ มีหลายร้านที่ขายสีนี้เลยนะ แต่ว่าฉันน่ะได้สปอนเซอร์มาจากร้าน Queen Chic Shop นั่นเองนะแล้วฉันก็ใช้มันตลอดมาเลย ฉันใช้แบบนี้คู่กันนะ วิธีการก็คือ เราต้องหาจานสีก่อนนะ ฉันใช้มือฉันเป็นจานสีแล้วกันนะ ทาแบบนี้เลยนะ แล้วแต่เลยว่าเอาเยอะน้อยแค่ไหนนะ หลังจากนั้นนะ เราใส่สีขาวเข้าไปนิดนึง มันล้นออกมานะ มันล้นออกมานะ ไม่เป็นไรนะ ขั้นตอนถัดไปเราก็เอาแปรงนะ เอาแปรงที่เราใช้ทาปากเนี่ยนะ มาผสมให้เข้ากันน่ะ สีที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยอ่ะ สีสวยมากเลยนะ แล้วก็ฉันก็จะใส่สีส้มเข้าไปด้วยนะ ฉันหาสีส้มไม่เจอนะฉันทำยังไงดีนะ จริงๆแล้วจะมีสีนี้ด้วยนะเป็นสีนีออนเหมือนกันเลย สีอะไรนะสีชมพูเหมือนกันนะผู้ใดฉันใส่สีชมพูเข้าไปเพิ่มกันได้นะ เท่านั้นเองเนี่ย ฉันหาลิปสติกสีส้มไม่เจอนะฉันเสียใจมากเลยนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกฉันว่าแค่นี้ปากฉันก็จำจะแย่แล้ว ฉันเจอลิปนีออนสีส้มแล้วเนี่ย อันนี้ฉันได้มาจากอีกร้านหนึ่งนะ ร้าน Beauty Girl อะไรวะ Beauty Girl Shop <laughs> ฉันจำชื่อร้านไม่ก็ได้เลยฉันขอโทษด้วยนะ เป็นแบบนี้เลยนะ สีสวยมาก ฉันจะทาให้ดู เห็นไหม เป็นสีเดียวกับบนปากฉันเป๊ะเลยนะ <laughs> ฉันหัวเราะดังไปฉันขอโทษด้วยนะ แล้วก็อีกสีนึงที่ฉันจะแนะนำเลยนะ ฉันขอล้างปากฉันก่อนนะ ระวังนิดนึงนะ บางที Stargazer เขาจะคุณภาพลิปไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ ทาแล้วบางทีปากก็ลอกปากก็แตกบ้างนะ <laughs> มันเละเลย ฉันสงสารตัวเองมากเลย แต่ฉันชอบมากเลยอ่ะ ปากฉันพังหมดแล้วนะ หนังปากฉันตายสนิทเลยนะฉันสงสารปากฉันมากเลย สีปากจริงของฉันมันเป็นอย่างนี้นั่นเองนะอะสีต่อไปที่ฉันจะมาแนะนำนะ นี่เลยนะจากร้าน Queen Chic Shop เหมือนกันนะเป็นสีม่วงแบบนี้
ทำเลยนะ ปากสีนี้เป็นคลิปเลล่านะที่ฉันได้ทำไปคราวนั้นน่ะ
ฉันลืมไปว่าก่อนทาลิปสีเข้มเนี่ยฉันควรจะลงปากก่อนนะ
ขออนุญาตลงปาก
เรียบร้อยแล้ว สวยมากเลยนะ ขั้นตอนถัดมานะ กากเพชร กากเพชรนี้ฉันได้มาจากร้าน ไฮโซบราย _shop นั่นเองนะ นิ้วแตะได้เลย เห็นไหมล่ะ
สวยมากเลยนะ
ห้ามกินมันเข้าไปเลยนะ นอกจากสีนี้แล้วนะฉันมีอีกหลายสีเลยเนี่ย ฉันต้องขอบคุณรันมากเลยนะชอบส่งให้ฉันมากเลย สีทองฉันก็มีนะ ทองออก ถือว่าไม่ล่ะว่าฉันสวยมากเลยนะฉันดีใจที่ฉันสวยขนาดนี้เลยนะขอบคุณมากเลยนะร้านค้าต่างๆที่ส่งมาให้ฉันนะปากฉันเริ่มหมดแล้วนะ โอเคปะ โอ้ยบางทีฉันพากเสียงมากเกินไปนะฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นเสียงจริงของฉันแหละ ฉันไปก่อนนะ โอเคปะ